ดาวศูนย์เป็นดาวมฤตยูค่ะเลขศูนย์
แล้วกันครับ นะ วันนี้เราก็มานั่งคุยกันว่ามีไพ่ The Tower เกิดขึ้นผมเคยดูคนในไพ่ The Tower พอดาว The Tower เสร็จมันเกิดการอาการรถชนทันที เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ดูดวงใหม่ๆนะตอนที่ดูหลายปีนะ มันมี The Tower มันมีไพ่อัศวินถือดาบแล้วก็ไพ่ฟ้าผ่าตึกปรากฏว่าคนที่ดูไปไอ้นี่ รถชนขับรถชนเลย
มีไพ่เป็นความรู้จะมาเสนอนะคะอาจารย์ทับรู้ไหมว่าสิ่งที่
อืม
ประเทศชาติของเรากำลังเจอแล้วก็หลายๆประเทศเจออะ
ถ้า
ไพ่ Tower เนี่ยมันเป็นไพ่อะไร
เป็นไพ่ภัยพิบัติ
อุ๊ยอาจารย์ทับรู้ด้วยเหรอ
รู้ไพ่ภัยพิบัติ
โอ้เก่งจังเลย
ถ้าดวงไม่ดีให้สวดพระคาถาเงินล้านครับนะหรือองค์ธนเศรษฐปัจเจกพระพุทธเจ้า
อาจารย์ทับรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็รู้ได้เพราะไพ่ภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนฟ้าผ่าตึกซึ่งเป็นไพ่เหตุด่วนฉับพลันแบบที่สเปนอ่ะ
อืมใช
รถประมาณ 300กว่าคันอ่ะโดนไอ้นี่โดนน้ำลากไปหมดเลย
่
นะถ้าไม่ดีเลยถ้าแย่ก็ให้สวดพระคาถาเงินล้านนะครับนะจริงๆแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรรมที่ดีการสวดมนต์เนี่ยบูชาพระรัตนตรัยนะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาวุหติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายัง เวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวไรทิโยพุทธสังมานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเรเขาบอกว่าถ้าเราดวงไม่ดีการปรับคลื่นการสวดมนต์ก็เป็นการปรับคลื่นดวงประเภทหนึ่งถามว่าดวงเนี่ย มันเป็นบุพกรรมนะครับบุพกรรมนะคือถามว่าไอการที่ดวงจะดีหรือไม่ดีมันขึ้นกับกรรมเก่าทั้งหมดกรรมเก่าก็คือว่ากรรมที่เราเคยสร้างมามันมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีกรรมดีคือทานบารมีครับส่วนกรรมไม่ดีก็คือทานคือว่าสร้างมาด้วยการแบบว่าเขาเรียกว่าทำร้ายสัตว์ต่างๆหรือฆ่าสัตว์ต่างๆเอานำมาบริโภคในอดีตชาตินะหรือว่าบุพกรรมในการที่เรียกว่ามีศัตรูมาก่อนตั้งแต่ในอดีตชาติมันจึงเป็นบุพกรรม ผมถึงได้บอกเขาว่าให้ไปสวดมนต์ถามว่าสวดมนต์เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรได้บุญโดยอัตโนมัติแล้วได้ตรงด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ พอวันโกนวันพระเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรจะแทรกเข้าร่างกายเราประมาณช่วงประมาณ สองทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มช่วงนี้เป็นเวลาโลกวิญญาณครับ
ทำให้ เจ็บปวดทางกายเนี่ย การกลั่นแกล้งการทำร้ายร่างกายเนี่ย เป็นไพ่เอ้ยไม่ใช่เป็นศีลข้อที่หนึ่งใช่ไหม แล้วทำร้ายจิตใจนี่เป็นศีลข้อที่เท่าไหร่
ถ้า